พี่น้องโอ้คัก
พี่น้องเด้อ
แซ่บของแท้เลย
มึงเด้อ หล่นบวงเลยครับเด้อจักไงบ่ไงหรอวะเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้มาพ้อแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็ได้หอยนางรมยักษ์มาได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ยักษ์อีหลีเด้
แม่น
ใส่จัมโบ้เลย
ยักษ์แท้
สุดก่อนพายายหลอนกินเนาะยายหลอนว่าอิหยังก่อคือว่าอิหยังก่อ
มันเป็นจัมโบ้ แม่น
<laughs> คืออิหยังก่อแม่
คืออัน
ขี้ตะปวกบ่
คือขีดนมปวกน้ำ
มื้อเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยพุ่นน่ะ
มื้อนี้มัน
ใหญ่แฮง
จักสิว่าคือจังใด
สดๆเลยนะครับพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
มันเป็นยักษ์
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่อีหลีใหญ่ใส่นี่ใหญ่สุดเลยครับพี่น้องใส่นี่ เบิ่ง
เนาะ
มันเนี่ยเบิ่งว่ามันกี่หิน
เอออีหยังนี่ตาบ่เนี่ย
พุ่นน่ะ มันจักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่อีหลีเด้มอนว่าเด้อพุ่นน่ะ
ใหญ่ พุ่นน่ะใหญ่อีหลี
ซ้ำหน้าเลย
ว่ามันก้อนขี้หินเนาะ
ซ้ำหัวเลยเอออุ้ยพุ่นน่ะ
เอาแทกใส่หน้าติ
พุ่นน่ะ มัน
นะ <laughs>
เอ้ยเอาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้มีน้ำจิ้ม
ใหญ่บ่พี่น้องใหญ่บ่พี่น้อง
ซีฟู้ด เขาแถมมาให้โอ้ใหญ่บ่เพิ่นว่าเออนี่พี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นแถมมาให้เนาะแล้วก็มี ผักกระถินนะผักกระถินเนี่ยพี่น้องผักกระถิน แล้วก็มีบักนาวมี
อิหยังก่อนนี่
อันนี้พริกเผา
พริกเผานี่
พริกเผาอันนี้เป็นกระเทียมเจียว
เออ
เอาแม่ กินเลยครับผม
เบิ่งซิมแจ่วก่อนเนาะ
ซ่อน ซิมมึงดู
สดแจ่วก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้ได้มา10หน่วยใส่จัมโบ้ใส่ใหญ่สุดเลยครับพี่น้อง หอยนางรมนะครับ เป็นยังไง
ว้าเผ็ด จวดๆพี่น้อง
เอาแม่
มามามา
กินก่อนเลยเอาท่วงขางก่อนแล้วกันผม
เอา กินก่อน
เลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าเขาตักนี่ได้ไหมเนี่ยยังวิธีกินนี่ตักไปก่อน มันดูดพวกเขาได้พี่น้อง อุ้ยพวม
หอมให้ของบ่
โอ้ยพี่น้องมาเด้อ ใส่นี่เข้าไปก่อน
มาใหญ่ค่ะพี่น้อง
หอมเจียว
ผมว่าอยาก
หอยนางรมยักษ์ครับพี่น้อง ใหญ่ของแท้อีหลีว่ะ โอ้ยโอ้ยหลาดใส่น้ำ ใส่บังหน้าไว้น้ำแหน่มันจังสี คัก นาวมันไป เอาผักกระถินใส่น้ำกันก็ได้ หรือจะกินที่หลังก็ได้ครับ ล้มปากพอเนาะมันเนาะ
<laughs>
เอาได้พี่น้องเด้อ
มาใหญ่ค่ะเจ้
หุ้ย กินจะได้เนาะมันเนาะ
โอ้มันสิล้มปากอยู่บ่พี่น้อง โอ้ มาเห็ดคักแต่บัด โอ้
บ่ล้มปาก
จะได้สันบ่ล้มปากตัดเครื่องบ่
ล้มปาก
ตัดเครื่องเลย
คัดเครื่องแม่ บ่ล้มปากมันใหญ่นะ
โอ้จะได้สัน
ใหญ่โพดเด้อเนาะ
ว้ายจะได้สันคือใหญ่
หวานนะพี่น้อง
มันหวานเนาะ
แซ่บของแท้เลยโอ้ ได้ก็ได้
อืม
นี่พี่น้อง ช่ำขนาดปะ
บ่ได้ยกบ่มือจับ
ตัวนี้ก็ได้ไหมตัวนี้มันตึงมันใหญ่
ได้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 
เอาตัวนี้ ใหญ่แหละ
มันหวานตัวนี้เนาะ
หวานหวานหวานขนาด
ไม่ได้ยำซะก่อนพี่น้องจังได๋จะสูงจับ
หวานครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ แก้มหันมือจนได้เลือดว่ะ <laughs> มันคมขนาดเด้ โอ้ยพี่น้องมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้น้ำจิ้มก็แซ่บเลยน้ำจิ้มมา เนาะ ปิด พี่น้อง เต็มบ่วงแล้วเด้อล้นบ่วงเลยครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเสียงพี่น้องเบิ่ง
สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้องโอ้หัก
พี่น้องเบิ่งเด้อ
แซ่บของแท้เลย
เบิ่งเด้อ ล้นบ่วงเลยครับเด้อจักใหญ่บ่ใหญ่หรอวะเนาะ
พริกเผาลาด
ส่งตรงจากสุราษฎร์พี่น้อง หวานขนาด โอ้
ดีป่ะ ดีอยู่เนาะ
โอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ ครั้งแรกครั้งสองไหมแม่เนาะ
ข้างเทื่อเทื่อสองแล้วล่ะ
ได้ไหมครั้งที่สองมัน
แต่ว่าเทื่อก่อนหน่วยบ่ใหญ่ขนาดนี้
หน่อย หน่อยหน่อยนี่หน่วยใหญ่ใหญ่สุดเลยพี่น้อง
นี่ใหญ่สุดนี่ เต็มบวงเลยพี่น้องเอ้ย
ผมว่ามันบนเต็มดอกล้นบ่วงหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โห พุ่นน่ะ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 
<laughs> ดูดบ่ได้เลยพี่น้องมันเต็มมันใหญ่โพดมันใหญ่โพดครับ ใหญ่อีหลี ล้นบ่วง
มันขันกัด รสหวานพี่น้อง แซ่บอยู่
นึกเอาผักกระถินมาตัดแม่
ของแท้
เสียงเครื่องบินมา มันใหญ่โพด
อ้าวส่วนมันใหญ่ค่ะ
อันนี้ อันนี้อะไรอันนี้ไหน
เอาตัวนี้ดอก
เอาสิ มันใหญ่โพดพี่น้อง ใหญ่มันกินบ่ได้ใหญ่แห้ง
มันบ่ล้มปากที่พี่น้อง
มีเสียงเครื่องบินมาได้บ่เนี่ย เด้อบ่เด้อมันเด้อ พริกเผาไป
ได้เอาโรคภัยไข้เจ็บไปอันตรายทั้งปวง อย่ามาบังเบียดพี่น้องเอ้ย
นี่ตั้งกลางเลยพี่น้อง ตั้งกลางเลยว่ามันเบิดเลยล่ะ เนี่ย ใส่บักนาวน้ำ จงคักแม่ ใหญ่ไรกินยากเลยพี่น้องเด้อเนาะเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่ บ่อยากล้มปากเนาะ
บ่ ว่าสิดูดเข้าไปก็บ่ดูดบ่ได้มันตัวใหญ่แฮง มันใหญ่กว่าบ่วงห้วย โอ้ยพุ่นน่ะ บ่นว่าทันว่าสีพี่น้องมันใหญ่แฮงเลยพุ่นน่ะ คำเดียวเลยได้แม่ ถือว่าเป็นครั้งแรกพี่น้องที่ใส่ใหญ่สุด
อืม
อะไรบ่แม่ เลย3ตัว ใส่บ่
เอาอีกตัวหนึ่งแซ่บ หวาน แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
น้ำจิ้มแล้วก็แซ่บ
กินที่ละครึ่งก็ได้ตัว พริกเผาก็คักขนาดเนาะ พี่น้องเฮ็ดจังซี่
น้ำมันหยุดเปล่า มันว่าทำไมพี่น้องใหญ่แห้งเลยเนาะ
ในแห้งแล้วเนาะ
หอยนางรมยักษ์ว่ะ ใหญ่สุดที่เคยกินมาเลยพี่น้องครั้งแรกคือว่าครั้งแรกแล้วกันใหญ่แห้ง <laughs> แต่ว่ามันหัดบ่ลมปาก
ค่ะเด้อ
จริงได้ที่ แม่บ่เคยกินก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่แม่ผมบ่ได้กินกับผมบ่เคยได้กินแม่ก็ได้กินด้วยกันล่ะเอ้า
แม่นแซ่บเด้ ไว้ <laughs> ขอโทษขออภัย
อย่าง
บ่อยากให้เอาเข้าเทื่อเดียว
ยายได้ตัดไปเลยพี่น้อง
เขาบ่ได้บ่หลม
เขาล้มปากบ่ล้มปาก
มันบ่หลม ว่าสิตัดว่าสิตัดว่าซั่นดอก
โอ้โหนะ
ตัดบ่ได้มันตกเขานำกัน
แม่เบิ่งที่ล่ะ
โอ้จังว่า
มึงพี่น้อง
จะแซ่บขนาดนี้
จังใหญ่บ่ใหญ่ล่ะไป
พุ่นน่ะ เขามันสิบ่หลวมปากพี่น้องเอ้ย ได้ลอง
ไอ้บ่ เรื่องนึง
พ่อ
ใจมาพ่อพี่น้อง เช็ดผมหรือเปล่าเนี่ย กินอะไร นี่มันมีอันนี้ผมตัวนี้ครับว่ะ มีกำลังหมดเลยเหรอ โอ้ ไงบ่ได้ไหมเนาะ พี่น้อง คำนึงถ่ายนะ โอ้ยเอาเหียซ้ำ จับใส่เลย นี่ เต็มคำเลยนี่แม่
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บอะไร อะไร
เบิด
ครับตลอด หวานเนี่ยก็ยำพลอยพร้อมเนาะ
หวาน กินหมูเจ้าเสียบเนาะ
กินแซ่บ
ยังที่ปากบ่เนี่ย ยังที่ปากบ่เนี่ย
เดี๋ยวผมเด้อ
เนี่ย
มดงามกัด
กันพาไหมบ่
มดขั้นกัด คักขนาดพี่น้องแซ่บ อะไร
เอาครับ คลิปนี้ก็ได้หอยนางรมนะครับหอยนางรมยักษ์นะครับใส่จัมโบ้สุดเลยนะครับเอามากินนะครับ ส่งตรงจากระยองนะครับก็ขอบคุณนะครับเด้อทั้งระยองไอ้ทั้งไอ้ส่งตรงจากสุราษฎร์นะครับ แซ่บของแท้นะครับเด้อสดอีหลีนะครับ ใส่นี่ยอมรับว่า ใหญ่ที่สุดบอกง่ายๆจนบ่ล้มปากผมเลยแหละครับพี่น้องบ่ล้มปากเลยนะ อุ้ยบักใหญ่นึงนะ
เบิ่งพี่น้องท่อหน้าเจ้าของเลย
ตัวใหญ่ก็ใหญ่พี่น้องใหญ่แห้ง แล้วก็น้ำจิ้มก็ หวานดีแซ่บดีครับอันนี้ เพิ่นหาว่าให้ครบชุดเลย เอาก็คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe นำแน่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยายหลอนได้เฮ็ดคลิปดีๆนะครับแล้วก็ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับผู้ใดเบิ่งทางแฟนเพจก็เข้าไปกดให้นำแน่พี่น้อง ทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ YouTube กับบ่หลายปานใดพี่น้องก็ฝากพี่น้องในเด้อไปเข้าไปกดให้นำแน่นะครับ หรือว่า พี่น้องจะทักทายกันก็ทักทายเข้ามาทางไลน์แอดก็ได้หรือว่าทางแฟนเพจก็ได้พี่น้องทักทายมาเรียนนำกันได้นะครับยายหลอนกับฮ่องป่งเอาก็คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องจะได้ก็ฝากคือเก่าล่ะฝาก พี่น้องนำให้กดไลค์กดแชร์นำเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะเอาครับก็เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ